ซึ่งผู้ประสบเหตุแผ่นดินไหวในเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครก็ทยอยไปยื่นเรื่องขอรับความช่วยเหลือจากภาครัฐในช่วงวันหยุดยาวอย่างต่อเนื่องนะคะหนึ่งในผู้ประสบเหตุยอมรับบอกว่าตอนนี้ก็ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเพราะว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยตัวเองอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมชั้น ยี่สิบสอง ได้รับผลกระทบจากฝ้าเพดานและผนังแตกร้าวก็เลยถ่ายภาพและเอกสารมาขอยื่นเรื่องรับการเยียวยาเบื้องต้นประเมินว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายกว่าแสนบาทในการปรับปรุงที่พักอาศัยค่ะ
ซึ่งประเมินแล้วคร่าวๆแล้วก็ ค่าค่าใช้จ่ายมันก็ต้อง ร่วมแสนนะผมว่าดูแล้วนะเพราะว่ามันต้องซ่อมสีซ่อมซ่อมอะไรเยอะแยะเลยนะครับนี่วันนี้ก็เลยมามายื่นคำร้องเกี่ยวกับการที่ทางรัฐบาลก็มีเรื่องของการเยียวยาผู้ประสบภัยใช่ไหมครับก็มายื่นที่เขตห้วยขวาง เรียกคอนโดอยู่ในเขตห้วยขวางก็ก็มายื่นที่นี่ ซึ่งได้รับความ อำนวยความสะดวกดีมากต้องบอกว่าชมเลยฮะเจ้าหน้าที่นี่แบบทำงานกันรวดเร็วมากคนจำนวนมากแต่ว่าสามารถที่จะขั้นตอนต่างๆเนี่ยสามารถที่จะผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว
ด้านนายเอกวรัญญูอมรปานโฆษกกทมเปิดเผยว่ากรณีที่ทางกทมเปิดให้ผู้อยู่อาศัยทั้งบ้านและคอนโดมิเนียมที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวในพื้นที่กรุงเทพไปยื่นเรื่องขอรับความช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐผ่านสำนักงานเขตได้ทั้ง ห้าสิบ เขตซึ่งจากข้อมูลตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมซึ่งเป็นวันแรกที่เปิดให้แจ้งก็พบว่ามีประชาชนแจ้งความเสียหายแล้วก็ขอรับการเยียวยารวมแล้วกว่า สี่พัน รายค่ะโดยสิทธิการช่วยเหลือเยียวยาก็จะให้ทั้งบ้านเรือนทั่วไป ที่ผู้พักอาศัยมีทะเบียนบ้านซึ่งก็ต้องมีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยที่สำนักงานเขตนั้นออกให้หรือบ้านเช่าที่ได้รับความเสียหายโดยผู้เช่าเป็นผู้ได้รับเงินช่วยเหลือรวมถึงบ้านพักอาศัยอยู่ประจำแต่ไม่มีทะเบียนบ้านค่ะ โดยรายการที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกทมดำเนินการช่วยเหลือเยียวยาประกอบด้วยค่าซ่อมแซมที่อยู่อาศัยค่ะที่ผู้ประสบภัยเป็นเจ้าของได้รับความเสียหายเท่าที่จ่ายจริงหลังละไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่าที่พักอาศัยชั่วคราวหรือค่าเช่าบ้านสำหรับผู้อาศัยในอาคารที่กทมระงับการใช้และไม่ได้เข้าไปอยู่ในศูนย์พักพิงของกทมเดือนละ สามพัน บาทไม่เกิน สอง เดือนรวมไม่เกิน หกพัน บาทค่ะ ค่าจัดงานศพผู้เสียชีวิตรายละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทกรณีผู้เสียชีวิตเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือว่าเสาหลักหารายได้ก็ได้เพิ่มครอบครัวละไม่เกิน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บตามใบรับรองแพทย์กรณีบาดเจ็บสาหัสช่วยเหลือเบื้องต้น สี่พัน บาทกรณีถึงขั้นพิการช่วยเหลือเบื้องต้น หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทเงินปลอบขวัญตามใบรับรองแพทย์กรณีบาดเจ็บจากเหตุสาธารณภัยรายละ สองพันสามร้อย บาทมีเงินทุนประกอบอาชีพช่วยเหลือครอบครัวละไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ส่วนการเตรียมเอกสารการขอรับการเยียวยานะคะก็ต้องเตรียมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเอกสารภาพถ่ายสถานที่ที่ได้รับความเสียหายและสัญญาเช่ากรณีที่เป็นห้องเช่าหรือบ้านเช่าหรือเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์ค่ะส่วนกรณีใบแจ้งความหรือบันทึกประจำวันจากสถานีตำรวจล่าสุดทางตำรวจนครบาลก็ได้ไปตั้งโต๊ะรับแจ้งถึงที่สำนักงานเขตนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะ ส่วนความเสียหายในกลุ่มอาคารต่างๆมีการส่งวิศวกรเข้าไปตรวจสอบแล้วก็แบ่งเป็นสีสีเขียวสีเหลืองสีแดงไว้แล้วตามที่แจ้งผ่าน Traffy Fondue ทำให้การตรวจสอบเพื่อจ่ายเงินเยียวยานั้นทำได้เร็วขึ้นส่วนกรณีที่พักอาศัยที่เป็นบ้านเรือนทั่วไปเจ้าหน้าที่ก็รับเรื่องแล้วแล้วก็จะเร่งเข้าไปตรวจสอบในทุกกรณีค่ะ
ทุกเคสเนี่ยเราต้องเข้าไปตรวจสอบหมด ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความความความ เอ่อซับซ้อนหน่อยของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือถ้ารีบแจ้งมาเนี่ยเราก็จะมีการแบ่งเอ่อเป็นกลุ่ม ส่วนเรื่อง เอ่อยังไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสีอะไรก็ตามเนี่ยยังไงเราต้องเข้าไปตรวจใช่ไหมครับ อันที่สองก็คือเราคงจะมีการแบ่งเป็นประเภทสีเขียวสีเหลืองโดยประมาณนั้นนะครับ
อืม
ความหมายคือการแบ่งประเภทนี้ทำให้เราสบายใจได้ว่ามันปลอดภัย
อืม
จะมีเพียงแค่สีแดงเท่านั้นที่เราอยากที่เราจะให้ประชาชนออกจากอาคาร ซึ่งตอนนี้มีเพียงแค่สองอาคารเท่านั้น
อืม
ตอนนี้สิ่งที่เราทำก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะมีเจ้าที่ตำรวจประจำอยู่ที่เขต
ครับ
เพราะฉะนั้นประชาชนไปที่เขตที่เดียวจบเลยนะครับก็คือไปที่เขตที่เดียวแจ้งความเสร็จ
อืม อ๋อ
แล้วก็เอาใบแจ้งความยื่น ในนั้นก็จะต้องมีหลักฐานต่างๆมาประกอบ เพื่อที่ทำการยื่นให้กับเขต เพื่อเก็บเป็นข้อมูลก่อนที่จะนำมาสู่ของการนัดวันเพื่อไปตรวจสอบสถานที่ แล้วก็นำไปสู่การเยียวยาต่อไปครับ
สำหรับเกณฑ์การเยียวยากระทรวงมหาดไทยก็จะเป็นผู้เบิกจ่ายงบประมาณซึ่งก็เป็นไปตามการประเมินของคณะกรรมการระดับเขตพื้นที่ซึ่งเป็นหน่วยสำรวจและประเมินความเสียหายโดยโฆษกกทมเปิดเผยว่าจะเปิดให้ประชาชนนั้นแจ้งขอรับการเยียวยาช่วยเหลือนั้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ